ทางารจ้างกุ้งหักเสาไครับก็ย้ายเลยยังไงอ่ะฟิวเจอรมีการเก็บด้วยครับถ้าเกิดรถผ่านโอ้ขอโทษครับโอ้ครับโอ้ครับสุดยอดครับรถนี่ผ่านไปเลยครับไม่ต้องเก็บ มือกินครับ เดี่ยวสารใจกับมิสเตอร์เฮาเซียครับ